ถ้าบอกว่าตลอด 23 ปีที่ใช้ชีวิตมา ไม่เคยมีใครมาจีบ หรือไม่มีคนคุยเลย ก็ดูจะเป็นเรื่องโกหก อลินดาผ่านเรื่องพวกนั้นมาบ้าง ในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย แต่ไม่ได้จริงจังกับใครถึงขั้นคบหาเป็นแฟน ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะเธอสนุกกับการช่วยมารดาทั้งสองทำงาน และอีกส่วนหนึ่งคือเธอยังไม่เจอใครที่รู้สึกว่าใช่จริงๆ ขอโทษที่ปิงมาขัดจังหวะนะคะ แต่ยายเจ้าของร้านกาแฟข้างๆ เอ้ย คุณมุกเจ้าของร้านกาแฟข้างๆ มาหาพี่ไอรินค่ะ ปิงปองโผล่หัวเข้ามาในห้องทำงานของเอริกาในช่วงบ่ายแก่ๆ เพื่อแจ้งให้ทราบว่ามุกตาภา เจ้าของร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ติดกับร้านเสื้อผ้าแห่งนี้ แวะมาหาอลินดา ซึ่งขณะนี้เธอกำลังช่วยมารดาทำงานอยู่ในห้อง แล้วตอนนี้พี่มุกอยู่ไหน โน่นค่ะ กำลังนั่งข่มขวัญพี่มัดหมี่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ สงสัยว่าร้านกาแฟคุณเขาจะไม่มีคนเข้า ดูว่างพิลึก อลินดาหัวเราะในลำคอ ปิงปองไม่ค่อยถูกโฉลกกับมุกตาภาสักเท่าไหร่ หากไม่นินทาลับหลัง ก็แอบแลบลิ้นปลิ้นตาใส่เสมอ เดี๋ยวไอรินมาช่วยนะคะคุณแม่ ขอไปคุยกับพี่มุกแป๊บนึง เมื่อเอริกาพยักหน้า อลินดาก็เดินตามปิงปองออกไปหน้าร้าน และพบหญิงสาววัย20 ปลายๆผู้เป็นเจ้าของร้านกาแฟกำลังนั่งคุยกับมัดหมี่อยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ หากว่ากันตามตรง มุกตาภาไม่ได้เห็นอลินดาเป็นน้องสาว หล่อนแสดงออกชัดเจนว่าพึงพอใจในตัวเธอเชิงไหน แต่อลินดาแกล้งทำเป็นไม่รู้ เพราะคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในขั้นนั้น พี่มุก สวัสดีค่ะ น้องไอริน พี่มารอหนูตั้งนาน มุกตาภาทักทายด้วยรอยยิ้ม อลินดาจึงเชื้อเชิญให้อีกฝ่ายมานั่งคุยกันที่โซฟาด้านมุมร้าน ซึ่งเป็นส่วนพักผ่อนสำหรับพนักงาน ทำไมวันนี้พี่มุกแวะมาเร็วจังเลยล่ะคะ ที่ร้านไม่ยุ่งเหรอคะ อลินดาลองถามดู ปกติมุกตาภาจะแวะมาในช่วงเย็น แต่ตอนนี้เพิ่งจะบ่าย 3 โมงเศษเท่านั้น พี่สาวร้านข้างๆ ก็โผล่หน้ามาให้เห็นแล้ว พี่กลัวน้องไอรินจะหนีกลับไปก่อนเหมือนเมื่อวานนี้นะคะ ก็เลยมาเร็วนิดนึง อ๋อ อลินดาพยักหน้า เมื่อวานนี้เธอกลับเร็ว เพราะแวะไปหาอธิตาที่บ้าน ลืมไปเสียสนิทว่าหากพี่สาวร้านข้างๆแวะมา ก็คงไม่ได้เจอ เมื่อวานไอรินแวะไปหาเพื่อนที่บ้านค่ะ วันนี้ก็น่าจะไปอีก ตายจริง โชคดีที่พี่แวะมาก่อน ไม่งั้นคงคิดถึงน้องไอรินแย่ คิดถึงก็เข้าไปดูไลฟ์ไอรินย้อนหลังนะคะ หรือจะ F เสื้อสักตัวสองตัวก็ได้ค่ะ แน่ มาขายของให้กันเฉยเลย มุกตาภาหัวเราะคิกคัก อลินดาจำได้ว่าครั้งหนึ่ง พี่สาวร้านข้างๆเคยบอกว่า ปีนี้ตนอายุ 28 แล้ว และยังพูดถ่อมตัวว่าอันที่จริงควรมีอะไรเป็นของตัวเอง มากกว่าร้านกาแฟเล็กๆ แต่อลินดาคิดว่านั่นไม่จริงเลย ดูอย่างเธอหากไม่มีกิจการที่มารดาสร้างไว้ให้ ก็คงใช้เวลานาน กว่าจะก่อร่างสร้างตัวได้สำเร็จ จึงรู้สึกยินดีทุกครั้งที่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกับพี่สาวร้านข้างๆคนนี้ เธอชื่นชมในความเป็นผู้ใหญ่และไม่หยุดพัฒนาตัวเอง แม้ปิงปองจะเคยวิเคราะห์ว่า นั่นเป็นเพียงแนวคิดลวงโลก เพราะคนที่ทะเยอทะยานอยากก้าวไปข้างหน้าอยู่ตลอด คงไม่เอาเวลามาเดินต้อน้องสาวร้านข้างๆได้ทุกวี่วันแน่ แต่เธอก็ไม่คิดถือสา บทสนทนาระหว่างเธอและมุกตาภาในวันนี้เป็นเพียงเรื่องทั่วไป ไม่ได้มีเนื้อหาสาระสำคัญเป็นพิเศษ กระทั่งเวลาผ่านไปพอสมควร หัวข้อที่พูดคุยก็วกกลับมาที่เรื่องของเพื่อนในวัยเด็ก พี่ไม่ค่อยเห็นน้องไอรินแวะไปหาเพื่อนที่บ้านเลย คนนี้คงเป็นเพื่อนสนิทเลยสิคะ ใช่ค่ะ เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เรียนอนุบาล แต่เขาไปอยู่ต่างประเทศ เพิ่งกลับมาเมืองไทยเมื่อวานนี้เอง ไอรินก็เลยอยากเจอ ว่าแล้วเชียว พี่ยินดีด้วยนะคะ ที่น้องไอรินได้เจอเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณค่ะพี่มุก ไอรินก็ดีใจเหมือนกัน จากกันไปตั้ง10 กว่าปี ไม่คิดว่าอยู่ดีๆก็จะได้เจอกันอีก พอได้พูดถึงเพื่อนในวัยเด็ก อลินดาก็เผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ใบหน้าบึ้งๆ และนิสัยฟัดเฟียดอยู่ตลอดเวลา ทำให้นึกถึงหมี ซึ่งอธิตาน่าจะเป็นหมีที่ขี้โมโหเสียด้วย เสียงกริ่งประตูหน้าร้านทำให้บทสนทนารวบรัดขึ้น ไม่ไกลจากย่านการค้าแห่งนี้ คือโรงเรียนมัธยมศึกษาและมหาวิทยาลัย พอได้เวลาเลิกเรียน ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาใช้บริการมากขึ้น มุกตาภาจึงขอตัวกลับ เพราะไม่อยากรบกวนการทำงานของอลินดา ซึ่งร้านกาแฟของหล่อนเองก็คงมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกัน ยายคุณมุกนี่ความพยายามสูงจังเลย เที่ยวไปเที่ยวมาทุกวันไม่เคยขาด ปิงปองเหน็บแนม ขณะที่อลินดาเดินออกไปส่งมุกตาภาที่ประตูร้าน เขาอาจจะถือคติน้ำหยดลงหินทุกวัน มัดหมี่เสริมขึ้นมา หินบอกรำคาญนะสิพี่หมี่ ปิงปองหัวเราะชอบใจใหญ่ นานๆทีมัดหมี่จะร่วมวงนินทากับเธอด้วย สงสัยจะเคืองตั้งแต่ที่นั่งฟังมุกตาภาพูดพร่ำที่หน้าเคาน์เตอร์ แกสองคนก็พูดไป เดี๋ยวน้องไอรินได้ยินเข้าก็เป็นเรื่องหรอก เพียงขวัญปรามพนักงานรุ่นน้องทั้งสองที่รับส่งกันอย่างเข้าขา พี่ไอรินไม่ว่าอะไรหรอก พูดไปนะไอปิง เกิดวันหนึ่งน้องไอรินคบกับคุณมุกขึ้นมาจริงๆ เอ็งคิดว่าจะรอดหรือไง นินทาเขาทุกวันขนาดนี้ อย่างที่เพียงขวัญบอกว่าความสัมพันธ์ของอลินดากับเจ้าของร้านกาแฟข้างๆ ยังเป็นเพียงแค่พี่น้อง แต่ใครเล่าจะรู้ วันหนึ่งทั้งคู่อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคนรักกันก็ได้ ซึ่งหากถึงตอนนั้น พวกเธอจะไม่โดนตามคิดบัญชีย้อนหลังเอาหรือไง ใครจะกลัวล่ะพี่ขวัญ ปิงปองบึนปาก ส่วนมัดหมี่ก็ทำลอยหน้าลอยตา พออลินดาเดินกลับเข้ามา เจ้าสองตัวแสบก็ทำฟอร์มแยกย้ายไปทำงานของตัวเอง ร้านกาแฟของมุกตาภา มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะพอสมควร คงเพราะตอนนี้เป็นเวลาเย็นแล้ว พอกลับร้านมาได้ เธอจึงรีบล้างมือและสวมผ้ากันเปื้อน เพื่อรับหน้าที่ชงกาแฟแทนเต็มตะวัน พนักงานสาววัย 22 ปี ที่ตอนนี้กำลังรีบทำงานจนมือเป็นระวิง คนเยอะแล้วทำไมไม่โทรตามล่ะ แบบนี้ลูกค้าก็รอนานสิ มุกตาภาตำหนิไว้ก่อน เธอผิดเองที่ทิ้งงานไปหาอลินดา ทั้งที่ร้านก็มีพนักงานแค่คนเดียว แต่เพื่อไม่ให้ลูกจ้างมองว่าเธอแย่ เลยแสร้งทำเป็นโมโหกลบเกลื่อนไว้ก่อน หนูทั้งชงทั้งเสิร์ฟอยู่คนเดียว ยังต้องให้หนูแบ่งเวลาไปโทรตามเจ้าของร้านที่หนีไปอู้งานอีกเหรอคะ เต็มตะวันยอกย้อนหน้าตาย จนมุกตาภากัดฟันกรอด แต่พอลูกค้ายังเต็มร้าน จึงต้องพักเรื่องนี้ไว้ และหันมาจริงจังกับงาน กระทั่งเวลาผ่านไปพักใหญ่ และลูกค้าเริ่มทยอยออกไปจนเกือบหมดแล้ว เธอจึงเคลียร์กับเต็มตะวันต่อ หมายความว่ายังไงที่เธอบอกว่าฉันหนีไปอู้งาน มุกตาภายิงคำถามเชิงโจมตี เพราะถือคติเปิดก่อนได้เปรียบ คุณก็รู้อยู่แล้วนี่คะว่าคุณออกไปทำอะไรมา นี่ทำไมยอกย้อนเก่งนัก ตกลงฉันหรือเธอที่เป็นเจ้าของร้าน คุณค่ะ คุณเป็นเจ้าของร้าน หนูเลยค่อนข้างคาดหวังว่าคุณจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้หนู เต็มตะวันตอบหน้าตายเหมือนอย่างตอนแรก แววตาของหล่อนยามมองมา ใสแป๋วจนมุกตาภารู้สึกขัดใจ เพราะเธอไม่รู้ว่าเจ้าเด็กนี่จงใจกวนประสาทกัน หรือว่าเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ฉันเป็นแค่เจ้าของร้านกาแฟนะ ไม่ใช่บุคคลตัวอย่าง ถ้าชีวิตเธอมันเคว้งคว้างมากนัก ก็เปิด YouTube ดูไลฟ์โค้ชไป หนูไม่ดูหรอกค่ะ ไลฟ์โค้ชอะไรนั่นน่ะ ดูไลฟ์พี่ไอรินดีกว่า เหมือนที่คุณดูทุกวันไง มุกตาภามองตาเขียว เธอเคยรับพนักงานมาฝึกเพิ่มแล้ว แต่ก็ไม่มีใครทำงานคล่องแคล่ว และเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าได้เท่ากับยายเด็กนี่สักคน พอรู้ว่าเธอต้องง้อให้หล่อนช่วยทำงาน คำพูดคำจาที่ใช้ในแต่ละวัน ก็ผ่านให้หน้าโมโหยังบอกไม่ถูก ฉันแค่อยากซื้อเสื้อ ก็เลยดูไปอย่างนั้น คุณเดินไปทุกวัน ทำไมไม่ซื้อติดมือมาเลยล่ะคะ ตะวัน ฉันเป็นเจ้านายเธอนะ พอรู้ว่าตนเถียงสู้ไม่ได้ มุกตาภาก็อ้างความเป็นเจ้านาย บังคับให้เต็มตะวันหยุดพูด หล่อนไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงอะไรด้วยอีก แต่ส่งยิ้มให้เธอบางๆ และลงมือทำงานของตัวเองต่อ มุกตาภาจึงต้องข่มอารมณ์โกรธไว้ อุตส่าห์หนีไปเติมกำลังใจที่ร้านข้างๆมาแล้วแท้ๆ ดันกลับมาเจอลูกจ้างปากปีจออย่างยายเด็กนี่อีก เสียอารมณ์ชะมัด เรื่องที่ทิพภา หญิงสาววัย 40 ต้นๆ จะมาร่วมทานอาหารเย็นที่บ้านในฐานะแขกคนพิเศษ ถูกแจ้งแก่อธิตาโดยการันผู้เป็นพ่อ เขาลงทุนสั่งอาหารดีๆไว้หลายอย่าง และแจ้งกำหนดการว่าจะเริ่มช่วง 6 โมงเย็น แต่อธิตาไม่เห็นด้วย เธอไม่ยินดีร่วมโต๊ะกับหญิงสาวที่ดูเพียงแวบเดียวก็รู้ว่าคือผู้หญิงคนใหม่ของบิดา หนูจะไม่มีทางร่วมโต๊ะกับผู้หญิงคนนี้เด็ดขาด อธิตายืนกราน ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้ว อีกเพียงแค่1 ชั่วโมง กำหนดการที่บิดาวางไว้ก็จะเริ่มขึ้น และผู้หญิงคนนั้นคงเดินทางมาที่นี่ในอีกไม่ช้า แต่การตกลงระหว่างเธอและบิดายังไม่มีข้อสรุป ไม่เอาสิลูก คุณทิพย์เธอก็ออกจะใจดี หนำซ้ำเธอยังอยากเจอลูกอีก ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องปฏิเสธเลยนะ เหตุผลเหรอคะ ถ้าคุณพ่อจะเอาเหตุผลแล้วก็หนูมีให้เป็นร้อยข้อ คุณพ่อรับได้ไหมล่ะคะ ถ้าต้องฟังมันน่ะ ทั้งเรื่องที่ผู้หญิงคนนั้นเป็นต้นเหตุให้บิดาเมินเฉยเธอ ทั้งเรื่องที่หล่อนพยายามเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเขา จนหลายๆครั้งก็หลงลืมภรรยาคนแรกที่เสียไปจากความทรงจำ และในหลายๆครั้งก็หลงลืมลูกสาวคนนี้ จนเธอกลายเป็นคนที่มีชีวิต แต่ไม่เคยมีตัวตน โถต้นข้าว พ่อรู้ว่าลูกอาจจะยังทำใจไม่ได้ แต่พ่อขอละ ช่วยเปิดใจหน่อยได้ไหมลูก ไม่ค่ะ หนูไม่จำเป็นต้องเปิดใจยอมรับเรื่องบ้าบอคอแตกพวกนี้ การันถอนใจยาว เขาคงเหนื่อยหน่ายที่เธอไม่ยอมลดราวาศอกให้ แต่ก็สมควรแล้ว ในขณะที่เรามีกันแค่สองคนพ่อลูก เขาไม่ควรแยกตัวออกไปและไขว่คว้าความสุขเพียงคนเดียว โอเค ถ้างั้นลูกช่วยรักษาหน้าพ่อหน่อยได้ไหม อีกแค่แป๊บเดียวคุณทิพย์ก็จะมาแล้ว ถ้าลูกไม่สงบสติอารมณ์ ทุกอย่างมันจะแย่นะ ทุกอย่างมันแย่ ตั้งแต่ที่คุณพ่อเลือกผู้หญิงคนนั้นแล้วค่ะ อธิตาเอ่ยอย่างเหลืออด ช่วงเวลา5 ปีหลังจากที่มารดาจากไป เธอต้องเรียนมหาวิทยาลัยในประเทศที่ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง ต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายวัฒนธรรม เธอไม่มีเพื่อนสนิทมากพอที่จะแบ่งปันความทุกข์ยากที่พบเจอในแต่ละวันได้ ซึ่งบิดาเป็นความคุ้นเคยเดียวที่เธอมี เป็นความอุ่นใจ เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้พักพิง ทว่าทุกอย่างกลับถูกกระชากไปเมื่อผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามา พ่อขอโทษนะต้นข้าว พอเถอะค่ะ หนูจะออกไปข้างนอก ถ้าคุณพ่อจะอยู่ทานข้าวกับผู้หญิงคนนั้นก็ตามสบาย อธิตาไม่สนคำขอโทษของบิดา และไม่อยากฟังเหตุผลอะไรจากเขาอีก จึงรีบกลับขึ้นไปบนห้องนอนของตัวเอง อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ก่อนจะกลับลงมาอีกครั้งในสภาพที่พร้อมออกจากบ้าน ต้นข้าว นั่นลูกจะไปไหน การันรีบก้าวมาดักหน้า มือของเขายังถือขวดไวน์อยู่ คงเพราะกำลังจัดเตรียมโต๊ะอาหารไว้รอต้อนรับแขกคนพิเศษ ช่างน่าสมเพชตัวเองที่ในเวลาเดียวกันนั้น อธิตาปวดร้าวอยู่ในอก ราวกับมีใครใช้ค้อนมาทุบมันซ้ำๆ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็เชิดหน้า เก็บซ่อนความรู้สึกทั้งหมดเอาไว้ หนูจะออกไปข้างนอก ต้นข้าว คุณทิพย์เธออยากเจอลูกจริงๆนะ แค่อยู่กินข้าวร่วมกันไม่กี่นาที เพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่สิคะ เพราะบางทีหนูอาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ และเผลอทำอะไรที่คุณพ่อคาดไม่ถึงก็ได้ อธิตาแกล้งข่มขู่ในสิ่งที่บิดาหวาดกลัวมากที่สุด การทำให้ผู้หญิงคนนั้นเจ็บช้ำน้ำใจนั่นแหละที่เขาไม่ปรารถนา และพยายามทนุถนอมมันอยู่เสมอ แล้วหนูจะไปยังไง นี่มันเย็นแล้วนะ นั่นไง สุดท้ายเขาก็ยอมเธอจนได้ หนูโตแล้วค่ะ หนูดูแลตัวเองได้ คุณพ่อไม่ต้องห่วง เสียงรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาจอดหน้าบ้าน ขัดจังหวะการสนทนาของทั้งคู่ ไม่นานก็ตามมาด้วยเสียงกดกริ่ง อธิตาคิดว่าผู้หญิงคนนั้นคงมาถึงแล้ว จึงรีบหมุนตัวก้าวออกไปหน้าบ้าน เธอไม่อยากพบหน้าหล่อน ไม่อยากยกมือไหว้ทักทาย เหมือนอย่างที่บิดาปรารถนาให้เป็น และอยากไปจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด ทว่าเมื่อก้าวออกมาจริงๆ กลับพบว่าคนที่กดกริ่งไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น แต่เป็นเพื่อนในวัยเด็ก ไอริน หวัดดีต้นข้าว อลินดายิ้มแป้น เจ้าตัวยืนเกาะประตูรั้วและโบกมืออย่างร่าเริงเต็มที่ อธิตาไม่รู้ว่าทำไมเพื่อนในวัยเด็กคนนี้ถึงยังกล้าโผล่หน้ามาที่นี่อีก ทั้งที่เมื่อวานเธอแสดงกิริยาไม่เหมาะสมด้วยตั้งหลายอย่าง แต่แม้จะเป็นเช่นนั้น เธอก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า การเห็นหน้าหล่อนในวันนี้ทำให้รู้สึกโล่งอกมากกว่าจะนึกรำคาญ ใครมาเหรอต้นข้าว การันเดินตามอธิตาออกมาหน้าบ้าน พอเห็นว่าผู้มาเยือนไม่ใช่แขกคนพิเศษที่ตนรออยู่ เขาก็ขมวดคิ้ว สวัสดีค่ะคุณลุง อลินดายกมือไหว้ผู้อาวุโส โดยไม่รอให้อธิตาแนะนำ หนูคือไอรินค่ะ คุณลุงจำได้ไหมคะ ที่เป็นเพื่อนกับต้นข้าวตอนเด็กๆ อ๋อ ไอรินลูกสาวคุณเอ๋ยใช่ไหม ลุงจำได้ โตเป็นสาวสวยเลยนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ คุณลุงก็ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะคะ การันหัวเราะชอบใจใหญ่ เขาถามไถ่ถึงเอริกาและนิชาดาต่ออีกเล็กน้อย พอรู้ว่าทั้งคู่สุขสบายดีก็พยักหน้ารับ จะคุยอะไรกันนักหนา อธิตาบ่นเสียงห้วน เพื่อเตือนสติบิดาว่าเธอกำลังจะออกไปข้างนอก และบทสนทนาระหว่างเขากับอลินดาควรจบลงได้แล้ว โอเคลูก พ่อไม่กวนแล้ว ยังไงออกไปด้วยกันก็ดูแลกันดีๆนะ ออกไปด้วยกัน อลินดาทวนคำพูดของการันอย่างงงๆ ซึ่งอธิตาก็ไม่ได้อธิบายอะไร เธอฉวยโอกาสจากความเข้าใจผิดของบิดา คว้าข้อมือเพื่อนในวัยเด็กไว้ และลากไปยังรถยนต์ของเจ้าตัวที่จอดอยู่ พลางหันมากล่าวทิ้งท้ายกับบิดาสั้นๆ หนูจะกลับดึกนะคะ แต่ไม่ต้องห่วง เมื่อขึ้นรถยนต์ของอลินดามาได้ อธิตาก็คว้าเข็มขัดนิรภัยมาคาด เธอนั่งนิ่ง รอให้รถยนต์เคลื่อนตัว ทว่าคนขับกลับนั่งอ้าปากหวอ จะไปไหมไอริน นั่งอ้าปากอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวแมลงวันก็บินเข้าไปไข่ไว้หรอก ไปไหน อะไร ต้นข้าวนั่นแหละจะไปไหน นี่ไอรินยังไม่รู้ตัวเลยนะว่าต้องไปข้างนอกกับต้นข้าวน่ะ ไปไหนก็ได้ เอ้า อธิตาไม่ได้ตั้งใจพูดจายียวนใส่อลินดาถึงขนาดนั้น แต่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน ครั้งสุดท้ายที่อยู่เมืองไทย ก็เป็นตอนที่เธออายุแค่12 ขวบเท่านั้น สถานที่หรือเส้นทางในเมืองหลวงแห่งนี้ ก็ลืมเลือนไปตามกาลเวลา จนแทบไม่มีอะไรในหัว แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจน คือความต้องการไปให้พ้นจากบ้านหลังนี้ ต้นข้าวไปอยู่เมืองนอกตั้ง10 ปีนะไอริน จะไปรู้จักเส้นทางหรือสถานที่ได้ยังไง ถ้าไม่รู้แล้วจะไปทำไมล่ะ ทำไมไม่อยู่บ้าน ก็เพราะไม่อยากอยู่ไงถึงได้หนีออกมานี่ ถ้าไอรินไม่ไปก็กลับไปเลย ต้นข้าวหาทางเรียกแท็กซี่เองก็ได้ อธิตาปลดเข็มขัดนิรภัยออก กรุงเทพเล็กนิดเดียว ถึงอลินดาไม่ไปด้วยกันก็ไม่เห็นเป็นไร เธอค้นหาเส้นทางจากอินเทอร์เน็ตแล้วไปเองก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องง้อสักนิด โอเคโอเค ไอรินพาไปเองก็ได้ ไม่ได้บังคับสักหน่อย ไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปสิ อลินดาไม่ได้โต้เถียงอะไรอีก แต่กลับโน้มตัวเข้ามาใกล้ และคว้าเข็มขัดนิรภัยมาคาดให้เธอเหมือนเดิม ก่อนจะบ่นให้กันที่ข้างหู ต้นข้าวดื้อ ชอบทำหงุดหงิดตลอดเวลา เหมือนหมีขี้โมโหเลย ไอริน คนที่ถูกกล่าวหาว่าดื้อหน้าแดงก่ำ อธิตายันไหล่เพื่อนในวัยเด็ก เพื่อให้หล่อนถอยห่างออกไป แต่อลินดาก็แกล้งทำอิดออด กว่าจะถอยตัวออกไปได้ ความใกล้ชิดที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เธอไปไม่เป็นอยู่ชั่วขณะ ตกลงต้นข้าวจะไปไหน ไม่รู้ ก็บอกว่าไม่รู้ไง อธิตาตอบอึกอัก แต่ก็กลับมาวางท่าทีขึงขังได้ในเวลาต่อมา เธอโกรธเพื่อนคนนี้แล้ว เพิ่งเจอกันแค่2 วัน มาบอกว่าเธอดื้อได้ยังไง เอาเถอะ เมื่อกี้บอกพ่อว่าจะกลับดึกใช่ไหม งั้นไอรินจะพาไปเอง ต้นข้าวอย่ามาร้องกลับบ้านแล้วกัน